One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับผมนึ่งไก่นะครับ เพิ่งสุกนะครับขาต้วยใหญ่ๆครับผม ขาต้วยใหญ่ๆครับนึ่งไก่ครับผม กินข้าวด้วยกันครับ สวัสดีครับผม Mr. อนันต์ครับ
นะครับเต็มที่ครับ
วันนี้เรามากิน
หนึ่งไก่
นึ่งไก่ครับผม
ครับ
ฝีมือไผ
แม่ครับ
โอ้โหเชฟกระตือครับบริเวณกับเขาเบิ่งโดนแล้วครับเชฟเลยมาครับขาไก่ใหญ่ๆกันครับกินครับอันนี้ก็ มาครับมาลองเบิ่งมีน้ำจิ้มครับ จิ้มไป จิ้มแจ่วไอ้ ซีฟู้ดเหรอครับซีฟู้ดพริกแดงๆเลยเนาะ
ซีฟู้ดเด้อ
บ่เป็นซีฟู้ดเหรอ พริกข้างๆเนี่ยจิ ข้าวเหนียวครับแต่ว่าเป็นข้าวเหนียว สามฤดูครับ อย่าไปถิ่มครับผมข้าวเฮา ถุงละ10 บาทพุ่น <laughs> ผู้ใดเฮ็ดหน้าบ่เป็นนี่ เดี๋ยวไปนั่นมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วลืมแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้ากลับไปเกี่ยวข้าวครับ ชอบบ่แซ่บ
นุ่มมากเลย
หืม
ใกล้บ้านนี่สิโคตรแซ่บเลย
ไก่ ตลาดครับผม แซ่บครับฝีมือไผก่อนเซฟ
แม่ครับ
แม่เซฟ เซฟหมูกระตื่น กินซ้ำนี่แหละครับ นี่แหละอีสานเมนู หน่อยๆอย่างนี้ครับมีข้าวเหนียวกับแจ่วอยู่ได้แล้วอีสาน อย่ากินยากครับกินง่ายๆ
กินยากมันสิอยู่ยาก
ขนาดเขากินข้าวเหนียวดิเขายังใส่ส่วนเลย โอ้ย สองเกลือแหละเจ๊ ดีมันเป็นข้าวเหนียว ติดจาน โอ้ห่าไปหาจมูกข้างห้าไป
หมูกว่ามันเหี่ยเลย
มันเป็นหมูกเลยมันเหี่ยป่ะ
เหี่ย
มันบ่เป็นหมูเลยมันเหี่ย ขาใหญ่ๆขาใหญ่ๆเนี่ยครับนี่ กินซ้ำนี่แหละมัน
โอ้
เดี๋ยวเดือนหน้าไปหาถ่ายบรรยากาศแถวบ้านนอก หนาวๆพอดีครับพฤศจิกาไปหาเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวพา
แล้วเก็บบรรยากาศภาพสวยๆมาฝากครับ เดือนหน้าว่าจะไปส่งเซฟซี่เหรอครับ ต้องเห็นในคลิปว่าแบบนี้
อร่อยเชียว
น่องใหญ่ น้ำจิ้มรสเด็ด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
แปรปรวน
บัดกระเรียนงาน Mr. นั่นอยู่นี่โอ้
จักหนาวจักฝน
ฝนบ่มีแดดเลยครับผมช่วงนี้ โอ้มาครับผักก็บ่มีมื้อนี้
เขาอีหยังวะ
โอ้ยเอาไปวะ ข้าวเหนียวจะอิ่มไหมครับ ผักบ่มีเลยมื้อนี้ ขาดผัก นี่เราเขาเอิ้นข้าวเหนียว เหนียวอีหลี
อืม
สงสัยอุ่นอยู่จัก สามเทื่อละมั้ง เป็นหยังอีกบัดนี้
นั่นน่ะ
ย่ำมาเลย ภาษาอีสานเขาว่าย่ำย่ำ เคี้ยวนะครับเคี้ยว มันเขาไปดีย่ำหินเพิ่นว่าภาษาอีสานมันละคำย่ำ ย่ำก็คือเคี้ยวครับผม หาเกี่ยว โอ้ย จัดจ้านพริกไทยดำนะครับนี่เป็นต้นตอนแล้วก็น้ำจิ้มฮาดโอ้ราดบ่แม่นฮาดโอ้ย แล้วปุกๆเลย ฮาดเพิ่นว่า <laughs> นี่ทำยังไงครับผม
แซ่บ อืม
ยอดครับ คือสิบ่ได้เห็นง่ายหรอกครับเชฟเฮ็ดอาหารก็ได้ จักเพิ่นสิมีอารมณ์ยามใด ถ้ากินแล้ว ฝีมือแม่น่ะ
เอ๊ะ
โอ้โหข้าวเหนียว10 บาทสิเบิดล่ะคูณ3รอบล่ะ3 4ว่ะ
เหนียวเหนียว เหนียวก็แเสียเลยเหรอ
โอ้ย ถ้าได้ ตำบักหุ่งส้มตำนี่คือครับเป็นหวัดรักษาสุขภาพครับผม จากนั้นวัดรับประทานอะไรตอนนี้เสียงก็ เปลี่ยนแปลงครับน้ำมูกไหล ตากฝนทุกมือครับ ทั้งไปทั้งกลับเลยทำงาน เป็นกำลังใจทางโคราชด้วยครับผมน้ำกำลังท่วมเลย
เออ
เดี๋ยวปากช่องปักธงชัยแล้วครับ
ห่วย
เป็นกำลังใจครับ
ตัดเอาสลดเป็นหยังเนี่ย
ตามเอาสิล่ะ
ยำเขาก็ขาดเว้ย
เป็นภัยธรรมชาติครับน่ากลัวดี
ไม่ว่าเราก็สุก มันสุก
มันสิมาสุกได้ไงนี่มันวันอาทิตย์
เออเนาะ
หาไหม
เออมันทิด
วันนี้ก็ถ่ายทำวันอาทิตย์แล้วครับผม บ่ฮู้กันว่าจะไปลงมื้อใดกัน
ลงมือที่ได้เบิ่งครับ
ตอบคอมเมนต์กันสัก2มื้อผมจึงจะไปตอบครับ
อ่ะ
ยอดซับบ่ขึ้นเลย กดใหม่มันหลายครับทุกมื้อนี้ YouTube แลกซับนี่โอ้ยลำบากเลยครับ ทำไมก็ดู
มันมีเครื่องไหมนั่นบ่
ไปเบิ่งเอา ในซึ้งไปดูมีไหมเหลือไหม โอ้ขาก็สิเบิดแล้ว เหลือไหม
อีกสองก่อน
ตับบ่
บ่ไก่ เครื่องในมันอยู่
ของแม่
ไอ้ ชุดที่นี่เลยที่ยินบ่ บรรยากาศเลย โอ้เขา
เป็นไงแซ่บอยู่อ่ะ มีน้ำปลา เดี๋ยวออกไปซื้อน้ำปลาอยู่
เจ้าเลย
แม่บ้านถาม เป็นไหนล่ะแซ่บบ่ แซ่บบอกแซ่บครับผม
ตำแต่แจ่วยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
แต่ว่ามีน้ำเปล่าอ่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาว
บ่แม่นรสชาติ
บอกว่าน้ำปลา
จะม้วนไปหมุนมาเผ็ดบ่เอาเข้าอยู่บ่นี่
บ่
โอ้ยช่วยกันได้ไหม
บ่ได้
คนละครึ่งนี่คนละครึ่ง
บ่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 
เอา บ่ช่วยกันเลยนี่ก็ได้
ผู้ใดบอกเท่หลาย
เสียดายเนาะ
จะกินเด้
พลิกไปพลิกมาครับคือกันกับกินปลา
อันนั้นอยู่ไสล่ะ
กินปลาเผาบ่ให้พลิกปลาเนาะ กินจังไดเนาะบาด
อ่ะ ซีสู้เลย
อะไร เนี่ย มันเป็นแบบเลย
ฮะ
แกะแบบออกเลยนะมันหดเข้าไปหมดเลยนะ
ยังอยู่ตอนเดียว เอาไปเบียบบ่
แมน
เอาไปเบียบไปหยัง
แกะถุงพลาสติกออก
เอาไปเบียบไปหยัง
แกะไอ้แหลบออก
เอาไปเบียบไปหยัง
ให้มัน แซ่บบ่
ครับอยู่
ซูซี่ไหม ขาเดียวหมุนไปหมุนมา ในหมอยังอยู่บ่
ยัง
ยัง
ใจ
เหลือไก่เหรอ
ตอน
เหลือขาเหรอ
ตอน
เหลือหนึ่งตอน ฮะ กินน้ำเหนียวครับมึง กินหลายจะง่วงนอน
เริ่มอิ่มแล้ว
มื้ออิ่มยังไงเบิดข้าวเหนียวไป 2-3 ปั่น
เหนียวอิ่มไว้ครับ
ขาไก่ขาหนึ่งหมุนไปหมุนมาเนี่ย
เนี่ย
นี่น้ำจิ้ม จิ้มรสเด็ดรสเด็ด
น้ำจิ้มไม่มีน้ำปลา
ครับผมก็ได้ล่วง เวลามาโดนเติบแล้วครับผม กินข้ามนี่ก็ สิได้ลาไปแล้ว ครับผม ถ้าผู้ใดเบิ่งจบนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่อง Mr. อนันต์นะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาละครับ
บ๊ายบาย